ธรรมสวัสดีคุณโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านธรรมะเตือนใจในคลิปนี้อยากจะนำพา ท่านสาธุชนทั้งหลายไปชมภาพบรรยากาศ การไปทัศนศึกษาของบรรดาสามเณรโรงเรียนปริยัติวัดทุ่ง ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จังหวัดหนองคาย ท้ายคลิปก็จะได้ บอกกล่าวเล่าธรรมเป็นลำดับต่อไป ก็เจริญพรไปชมกันเลย ธรรมสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลายตอนนี้เรามาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย ก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในก่อน ก็แล้วกัน แล้วก็ หลวงพี่ก็ยังไม่เคยมาดู ก็เพิ่งมาครั้งแรก ก็ลองไปดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจ บ้าง เดินขึ้นไปชั้นสอง จะมีสัตว์น้ำต่างๆนะให้ได้ดูได้ชมนะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย นะปลาอะไร ปลาหมอทะเล ปลาหมอทะเล อยู่ข้างใน ปลากระมงตาโตไม่รู้ว่าเป็นปลา น้ำจืดหรือน้ำทะเล
ทะเลครับปลาทะเลปลาหมอทะเล
ปลาหมอทะเลอ๋อ นี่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 มาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ตัวใหญ่มากเลย น้องหนูมาแต่ที่ไหนฮะ มาแต่ที่ไหนเนี่ย มาแต่ที่ไหนครับ
มาจากไหนครับ
บ้านมันน้ำเชียกครับ
ฮะ
บ้านน้ำเชียก
เราเชียดอยู่จังหวัดไหน
มันขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นโอ้ทำไมมาไกลจัง
มาเที่ยวครับ
ฮะ
มามาเที่ยวครับ
บอก ใครพามา
คู่ค่ะ
โอ้ อันนี้ปลาอะไร โอ้ตัวใหญ่ใหญ่มากเลย ปลาหมอทะเล ไปอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนั้น อันนี้ปลากระรอกแดง นะปลากระรอกแดง ห้ามใช้แฟลช อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาข้าง
ปลาข้างตะเภา
ตะเภา
ปลาข้างตะเภา
นะครับ
แต้มเรียบร้อย
โอ้มันมีปลามากมายหลายชนิดนะครับปลา มันก็เรียกไม่ถูกเนาะ
ปลาปลาจักรพรรดิอันนี้
สมุทรจักรสิน พัฒน์ แล้วแต่คนตั้งชื่อนะครับก็ไม่รู้ มันมีหลากหลายสายพันธุ์มันมีหลากหลายตัว อ่า มีแต่ปลากับปลาปลามงกะโตมงตาโต ก็มาเรื่อยๆเลยนะครับมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็มีบรรดานักเรียนนะครับ มา ศึกษาดูงาน มีบรรดานักเรียนเนาะหนูนักเรียนมาจาก ที่ใดไม่รู้เนาะ ได้มาทัศนศึกษา มาดูเรื่อยๆมาดูเรื่อยๆ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับมันมีหลายสายพันธุ์ มาดูมาดูปลาตัวนี้โอ้โห โอ้โหมันทำอะไรครับ นี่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 มันทำอะไรเนี่ย ปลาเนี่ย โอเค แท็กที่หนึ่งเลย ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ชมไปแล้วนั้นก็เป็นภาพบรรยากาศ นะการไปทัศนศึกษาของเหล่าบรรดาสามเณร ไปดูปลา ปลาหลายๆชนิดหลายๆสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนิสัยดุร้ายบางบางสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็ไม่ดุร้ายน่ารัก ธรรมดาของปลานั้นเป็นสัตว์ที่หลวงพี่ว่ามัน มันไม่นอนเลยนะ จริงๆเวลาเราไปมองไปไปดู ไปสังเกตดูนะ ไปเวลาไหนมันก็จะแหวกว่ายอยู่เวลานั้นนะทุกๆเวลาโอ้มันไม่รู้ว่าเอา ตอนไหนเวลาไหนเราไปนอนหลับเนาะ นะเปรียบเหมือนกันกับ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน มีหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนลูกศิษย์ในเรื่องการนั่งสมาธิลูกศิษย์ของท่าน นะเวลานั่งสมาธิมักง่วงมักเหงามักจะหลับ สลึมสลืออยู่เสมอท่านก็เปรียบเทียบอุปมาให้ ลูกศิษย์ท่านฟัง นะให้เธอนั้นทำเหมือนปลานะปลามันไม่หลับ มันไม่ง่วงท่านบอก การหลับการง่วงเป็นอุปสรรคต่อการ บำเพ็ญเพียรทางจิต นะ ถ้าเธอทำไม่ได้ก็อายปลาบ้าง ท่านบอกเห็นแบบนั้น ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันท่านสาธุชนทั้งหลายเวลาเราทำการทำงานอะไรอะไรก็ดี ถ้าหากว่าเราเอาแต่หลับเอาแต่ง่วง อืม การประชุมก็ดีการงานก็ดี ก็อาจจะผิดพลาดก็ได้การสื่อสารก็อาจจะผิดพลาดก็ได้ ดังนั้นฉะนั้นแล้วท่านสาธุชนทั้งหลายพึงมา ตื่นตัวมาตื่น รู้อยู่กับตัวเอง นะไม่ง่วงไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึม เหมือนกันกับปลา ฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะเตือนใจก็ขอฝากท่านทั้งหลายด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายพบกันคลิปหน้า เป็นลำดับต่อไปขอเจริญพร